โอเคฟังเพลงต่อไปครับผมทำอะไรไม่ถูกเลย ทำอะไร อันนี้เขาบีบยังครับว่าต้องพูดคำว่าอะไรบ้างเมื่อกี้เห็นเขาขอเสียงกัน ระวังระวังมันหล่นนะครับ ผมจะอายมากกว่านี้ไปเรื่อยๆนะครับ โอเคมา A พี่ A stand นะครับ stand stand ตอนนี้ standing มากเลยนะครับแต่เพลงก็ช้าผมเข้าใจ เดี๋ยวเราจะค่อยๆปรับเพลงเร็วขึ้นเรื่อยๆแล้วผมเชื่อว่าหลังจากนี้ stand จะต้องลุกขึ้นมา แล้วก็ปลดปล่อยความ สิ่งเหล่านั้นออกมานะครับ เอาลองฟังเพลงช้าก่อนครับ เคล็ดลับของการทำให้คนเต้นคือต้องทำให้คนกดดันมากๆก่อน ด้วยการฟังเพลงที่ไม่ฮิตไปเรื่อยๆแต่เพลงเราก็ไม่ค่อยมีฮิตนักหรอกนะ เราก็จะกดดันจนจบเลยจนกระทั่งปามี่มาทุกคนก็จะแบบอ้อกากากากันนะครับ
ฉัน
แต่งเพลงกันดีกว่า
Honda เอ้ย ขอเสียงคนเสื้อขาวหน่อยได้ไหม วันนี้มาเล่นงาน Honda Scoopy I ขอเสียงคนชอบ ชอบอะไรดีอะ ขับมอเตอร์ไซค์แล้วกัน ฉันฝันถึงเธอคนที่อยู่ไกลแสนไกล
ช่วยกดดันครับทุกคนยกมือก่อน ประมาณว่าเรามาดูบอยแบนด์ครับ
ในหัวใจ
ประมาณว่าผมหล่อมาก
แต่ไม่กล้าแม้จะบอกกับใคร
ข้างนอกอย่าดันเข้ามานะครับคนเยอะจริง
ลมให้พัดพาไป เพราะฝันและจริง ยังไม่เคยพบ
ๆมีคนดูบางคนร้องไห้ครับ
เพราะหวานเกินไป ไม่ว่าใครก็ต้องใจสั่นเพราะอายเหลือเกินก็ที่จะพูดคำนั้นเพราะจูบของเธอยังไม่ใช่จูบของฉัน มาด้วยกัน ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร ฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า
กดดันอยู่ครับกดดันอยู่
ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไร จะสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว
หนึ่งว่าเรา โดนแม่ด่านะครับตอนนี้เราเศร้าอยู่
ของฉันเมื่อพบ
เดี๋ยวเราจะปลดปล่อยแล้ว
นั้นจะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นเหมือนเก่า คือคำถามที่ฉันฝากไว้ สายลมพัดลอยผ่าน
ไปอ้าวเร็วแล้ว3
4ถึงเธอ
มันต้องอย่างนี้แล้วมันต้องอย่างนี้แล้ว มีคนลุกขึ้นมาตรงนั้นอย่าตีนะครับ ตอนนั้นอย่าเบียดกันครับเราทราบว่ามันสนุกมาก เสื้อขาวมา มีความจริงอยู่ในความรักมันมากมาย และที่ผ่านมาฉันใช้เวลาเพื่อหาความหมาย แต่ไม่นานก็เพิ่งรู้ว่าทุกครั้งที่มีเธอใกล้ แต่ขวา บอกจากชีวิตคือทำนองเธอก็เป็นกันทำนองร้องด้วยกันหน่อยไหม ให้ดูเป็นเพลงผ่านทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน อยู่ด้วยกันตราบนาน และไม่ใช่ความบอกไม่ ตราบใดที่มีรักและมีหวัง คือทุกครั้งที่รักของเธอสองใจฉันมีปลายทาง เสื้อขาวสุดยอดมาก เสื้อขาวกำลังฮิตมาก ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรฉันควรต้องทำใจหรือเปล่า ความรักครั้งนี้จะเป็นอย่างไรสุขสมได้ดังใจหรือเป็นฝันชั่วคราว ชีวิตของฉันเมื่อพบกับเธอ จบแล้วยกมือขึ้นมา รู้เป็นเหมือนเก่า มองไปมาครับเหมือนบอยแบนด์ ขอไฟที่คนดูครับ แม่ด้วย3 2 1พุ่งขึ้นมาพุ่ง มีทางเดินให้เราเดินเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน มีทางเดินให้เราเดินร่วมเคียงและมีเสียงของเธอกับฉัน
มีพลุขึ้นไปหลายลูกแล้วตอนนี้จินตนาการนะครับ
ทุกอย่างอลังการมาก คือคำถามที่ฉันฝากไว้ ฉันวอนให้สายลมพัดลอยผ่านไป ถึง เธอ
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณพลุด้วยครับ ทาง Honda เราลงทุนจริงเลยนะฮะ